สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VR Treasure Channel นะคะ วันนี้พบกับเค้ก VR Treasure อีกแล้วค่ะ สวัสดีเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็กำลังมองหาของขวัญพิเศษให้กับคนรักกันอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรื่องที่เค้กจะมาพูดถึงเนี่ยก็ไม่พ้นเรื่องของความรักเลยค่ะ ทุกคนเคยสงสัยเหมือนกับเค้กไหมคะว่าทำไมเวลาเราแต่งงานหรือว่ามีการมั่นหมายกันเนี่ยจะต้องสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายแบบนี้ด้วย แน่นอนว่าทุกอย่างล้วนมีที่มาที่ไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะเค้กจะมาไขข้อข้องใจให้กับใครหลาย ๆ คน เริ่มด้วยกันที่ประเด็นแรกเลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2,800 ปีที่แล้วนะคะ ชาวโรมันโบราณเนี่ยมีความเชื่อว่า 10 นิ้วของเราเนี่ยนะคะ มีเพียงนิ้วนางข้างซ้ายเท่านั้นที่มีหลอดเลือดใหญ่นะคะ เลี้ยงเข้าไปสู่หัวใจ และนั่นก็เป็นเหตุผลนั่นเองที่ว่า เวลาเราแต่งงานเนี่ยเราจะต้องสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายนะ เพราะว่ามันจะได้เชื่อมเกี่ยวกับหัวใจของเราสองคนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความเชื่ออย่างนั้นมานานแสนนานเลยล่ะค่ะ จนกระทั่งนะคะ วิวัฒนาการของการแพทย์เนี่ยเริ่มมีการพัฒนาขึ้น แพทย์สมัยใหม่ก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่นะคะ 10 นิ้วของเราเนี่ยทั้งหมดทั้ง 10 นิ้วเนี่ยมีหลอดเลือดที่เลี้ยงไปที่หัวใจทั้งหมดเลยนะคะทำให้ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยถูกลบล้างไป แต่ก็ยังมีบางท่านนะคะที่ยังมีความเชื่อเหล่านี้อยู่ แล้วอีกความเชื่อถัดมาค่ะ นั่นก็คือการที่เรานะคะประสานมือไว้แบบนี้กับคนรักนะคะ แล้วก็งอนิ้วกลางลงแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแยกนิ้วออกจากกันนะคะ เริ่มกันที่นิ้วโป้ง แยกออกได้นะคะ นิ้วชี้ ออกจากกันได้นะคะ นิ้วก้อยก็ออกจากกันได้ แต่นิ้วนางล่ะคะ นิ้วนางถ้าสมมติว่าเป็น2คนประกบกันเนี่ย นิ้วนางเริ่มจะแยกออกจากกันยากแล้วเห็นไหม และนั่นเองนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องสวมนิ้วนางข้างซ้ายนะคะ แบบนี้นั่นเอง เขาเชื่อกันว่านะคะ นิ้วโป้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวค่ะ ครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง เมื่อท่านอายุเยอะแล้วเนี่ยก็อาจจะตายจากเราไปนั่นเองนะคะ ส่วนนิ้วก้อยก็เป็นสัญลักษณ์ของลูกหลานเรานะคะ เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เขาก็จะแยกออกไปมีครอบครัวของเขาค่ะ ส่วนนิ้วนางก็คือคู่ชีวิตของเราค่ะ ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่แยกออกจากกันนะคะ นั่นก็เป็นคำนิยามที่ค่อนข้างโรแมนติกมากๆเลยนะคะทำให้ ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยส่งต่อมาถึงปัจจุบัน แล้วก็ทำให้เขาต้องสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายแบบนี้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นั่นก็เป็นความเชื่อที่เล่าต่อกันมาที่ทาง VR Treasure เนี่ยหาข้อมูลมาให้กับทุกท่านนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเค้กก็จะมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ แหวนคู่ของ Cartier มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่รุ่นยอดนิยมนะคะ อย่าง Collection Love นั่นเอง ชื่อ Collection ก็บอกแล้วว่ามันเป็นเกี่ยวกับความรักใช่ไหมล่ะคะ รุ่นที่เค้กจะมาแนะนำแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมมากๆสำหรับหมู่ดาราเซเลบเซเลบริตี้หรือคนทั่วไป นั่นก็คือรุ่น Love Classic กับ Love Solitaire แบบนี้นั่นเองค่ะ ปริงปริง นะคะ แหวนผู้ชายก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น Love Classic แบบนี้เลย ส่วนแหวนผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็น Love ที่มีเพชรอยู่ตรงกลางนะคะ ถัดมาจาก Love Solitaire ค่ะ รุ่นอีกแบบหนึ่งที่เขานิยมกันนั่นก็คือ Love Classic กับ Love Band One Diamond ค่ะ Love Classic แน่นอนว่าก็เป็นของผู้ชายนะคะ Love Band One Diamond ก็ส่วนใหญ่ก็ผู้ชายมอบให้กับผู้หญิงนั่นเองค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็น Love ที่มีความบางกว่า Love Classic ทั่วไปนะคะ และมีเพชรอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมไม่แพ้กันกับ Love Solitaire เลยนะคะ และมีความเก๋เรียบง่ายใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าใครที่ไม่ชอบความมีเพชรความยิบยับดูแบบว่าเยอะเกินไปนะคะ อีกแบบหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือ Love Classic กับ Love Classic หรือว่า Love Classic กับ Love Band แบบไม่มีเพชรนั่นเอง แบบนี้นะคะก็จะทำให้ใส่ติดมือง่าย แต่งตัวได้ง่ายไม่ต้องระมัดระวังอะไรมาก เพราะว่ามันไม่มีตัวของเพชรใช่ไหมคะ แต่ก็ยังคงความหมายที่ลึกซึ้งน่ารักและโรแมนติกอยู่นั่นเองค่ะ หรือสำหรับสายไหนนะคะที่อยากได้แหวนเพชรชู แหวนแต่งงานเนี่ยมันก็ต้องเป็นแหวนเพชรชูแหวนโซลิแทร์สิใช่ไหม เค้กก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำของ Cartier นะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้เลย ปริง เป็นแหวนเพชรชูโซลิแทร์นะคะ รุ่นนี้ดังมากๆเลยนะของ Cartier นั่นก็คือ 1895 โซลิแทร์นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีเพชรหลายกะรัตด้วยกันนะคะ แล้วแต่ความใจป๋าของคุณผู้ชายเลยค่ะ ว่าอยากจะมอบกี่กะรัตให้กับคุณผู้หญิงนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนนะคะใครที่ชอบความเรียบง่ายไม่ชอบแบบว่าอุ๊ยมันใหญ่เกินไปมันใช้ชีวิตลำบากจัง แต่ฉันก็อยากได้แหวนคู่นะ เคก็มีรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะคะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็ยอดนิยมไม่แพ้กันเลยนะคะ เขาเรียกว่ารุ่นอะไร เขาเรียกว่า 1895 แบนค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ช่วงนี้ก็นิยมทำมาเป็นแหวนคู่ด้วยนะคะ ตัว material นะคะ material เขาไม่ใช่ทองคำขาวนะ เพราะว่าเขาเป็นแพลตินัมนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วแพลตินัมกับทองคำขาวมันต่างกันยังไงอะแพลตินัมกับทองคำขาวต่างกันนิดนึงนะคะ นั่นก็คือในส่วนของวัสดุค่ะ วัสดุของแพลตินัมเนี่ยเขามีความแข็งแรงกว่า แล้วก็ทำได้ยากกว่านะคะ และสีเขาเนี่ยจะไม่มีการเพี้ยนเลยนะ สีเขาก็จะมีความเงางาม แล้วก็มีความขาวแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ สำหรับแหวนเพชรแหวนแต่งงานของคุณผู้หญิงนะคะสำหรับแบรนด์ Cartier เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เค้กอยากจะแนะนำเป็นรุ่นนี้น่ารักมากเลย รุ่นนี้เค้กชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ <laughs> แอบบอกเป็นในนิดนึง นั่นก็คือรุ่นเอแตงเซลค่ะน่ารักมากเลย รุ่นนี้ก็น่ารักมากๆนะคะ ข้างๆเป็น pave diamond นะคะ แล้วก็ตรงกลางมีเพชรอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย อีกรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมไม่แพ้กันนะคะ มันก็คือรุ่น Love นั่นเอง ใครที่ชอบความฟุ้งฟิ้ง ความมีระดับความไฮโซมากขึ้นนะคะ เป็นรุ่น Pave Diamond ค่ะ รุ่นนี้ก็น่ารักและก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะคะ สำหรับที่เคเอามาให้ชมนะคะ ก็แค่เป็นตัวอย่างข้างต้นเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายแบรนด์หลายรุ่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Tiffany Bulgari นะคะ แล้วก็หลายๆรุ่นของแบรนด์ Cartier ก็มีอะไรให้น่าสนใจเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แฟนเราใส่ไซส์อะไร อยากจะไปซื้อไปเซอร์ไพรส์แฟน แต่ก็ไม่กล้าถามไซส์นิ้ว สามารถไลน์มาถามที่เราได้เลยนะคะ VR Treasure Shop ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าที่ร้านเรามีแหวนเพชรอะไรบ้าง มีโซลิแทร์แบบไหนบ้าง มีกี่กะรัตแบบไหนที่เหมาะกับแฟนเราอยากจะขอคำแนะนำนะคะ สามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะที่ www.vrtreasureshop ค่ะ แล้วก็อีกเช่นเคยนะคะ สามารถเข้าไปดู Inspiration ต่างๆ ได้ที่ Instagram นะคะ VR Treasure Shop เช่นกันนะคะ ครั้งหน้านะคะเค้กจะมาพูดถึงแบรนด์อะไรในแบรนด์ Luxury อะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ